ภายหลังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านคลับเฮาส์กลุ่มแคร์ว่าที่รัฐบาลยังไม่ยุบสภาเนื่องจากพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่พร้อมโดยเฉพาะการตั้งสาขาพรรคโดยผู้สื่อข่าวสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยเจ้าตัวกล่าวด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ว่าอย่าไปพูดถึงคนคนนั้นผมไม่ชอบแล้วเดินออกจากโพเดียมทันทีเมื่อถามว่าเป็นการดึงเกมยุบสภาเพื่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติมีความพร้อมหรือไม่นายกไม่ตอบพร้อมเดินขึ้นรถทันทีต่อมานายทักษิณได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ทักษิณชินวัตรถึงกรณีนี้ว่านักปราชญ์พูดไว้ว่าคนที่มีอำนาจมากเท่าไหร่ก็เริ่มหันหลังให้กับความจริงมากเท่านั้นผมเพียงสะท้อนความจริงที่คนใกล้ตัวไม่กล้าพูดเพื่อให้ท่านได้รับรู้